ไนน์ค่ะ อ่ะ
ครับ
ความหล่อปังของเจมีไนน์ค่ะ ทุกคนชื่นชมว่าช่วงนี้ชื่อเราหล่อมาก
โอ้เหรอจ๊ะ
จริง
ก็ก็จริงนะ <laughs>
เออเป็นไงนี่
เพราะคุณค่าที่คุณคู่ควรอยู่แล้ว
อ่า มีคนทักบ้างไหมเจมีไนน์
มีคนทักว่า
เออเราหล่อขึ้นโตขึ้นแบบว่าพอโตเริ่มเข้ารูปแล้วเริ่มโตเต็มที่สมวัยแล้ว
เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะหล่อขึ้นทุกวัน <laughs> อะไรวะเนี่ยไม่แต่ว่าก็ดีใจครับดีใจ
เออ อืม
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนทักนะแต่ก็ก็ดีใจครับ
อืม
ถ้าถ้าพูดอย่างนี้ก็ดีใจครับ
อืมรู้สึกตอนนี้แบรนด์ beauty เริ่มเข้าหาเราเรื่อยๆแล้วหลากหลายแบรนด์แล้วเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความงามอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราเหมือนกับจะเป็นไอคอนคนหนึ่งแล้วของสาย beauty อะไรเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในฐานะ
โอ้ก็รู้สึกดีใจครับที่เอ่อเขาเห็นว่าเราก็มาสายนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจเหมือนกัน เพราะว่าเอ่อพวก beauty ที่มันเอ้ยพวก beauty ที่มันอยู่ในแฟชั่นอยู่ในเอ่อ business ที่มันเป็นทางเนี้ยมันยิ่งใหญ่มากๆก็
คือ global global brand เริ่มเข้ามาหาเราแล้ว
ใช่เนี่ย L'Oreal นี่ global มากๆนะ เป็นอันดับหนึ่งของเครื่องสำอางทั้งหมดเลยมั้ง
อ่าฮะ
ใช่ดีใจมากๆครับ
สำหรับการทำงานตรงนี้เราเป็นไงไหมต้องเตรียมตัวอะไรยังไงสำหรับการที่จะต้องเป็นแบรนด์ Friend of L'Oreal
Friend of L'Oreal เหรอ ก็เตรียมตัวยังไง เตรียมตัวให้เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดครับวันนี้ <laughs> แล้วก็เอ่อเตรียมผิวตัวเองครับ
เออ
<laughs> ในในในเมื่อมันเป็นแบรนด์ที่มันเกี่ยวกับเครื่องสำอางก็ต้องหน้าดีสักนิดหนึ่ง
แล้วดูแลตัวเองยังไงเจมีไนน์เอาจริงๆทุกวันนี้เริ่มกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้นไหมว่าเมื่อก่อนเราเป็นผู้ชายเนาะอาจจะเตะบอลนั่นโน่นนี่ไปตามเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ก็มีบ้างครับมีมีมาตลอดอยู่แล้วครับ ก็อย่างเมืองไทยอย่างเงี้ยร้อนมากๆก็ต้องทาครีมกันแดดทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วก็สกินแคร์อะไรตอนเช้าตอนเย็นก็ปกติมีทำอยู่แล้วครับ
จริง
อะไรจิ้มไหมครับเหรอ
ๆอ่าจริงไหม
ไม่ไม่ค่อยจิ้มเท่าไหร่ครับกลัวครับกลัวเข็ม
<laughs> ส่วนใหญ่ก่อนผู้ชายส่วนใหญ่ก่อนนอนเขาไม่ใช่ดูแลตัวเองกันอย่างเรามีมีดูแลไหมต้องลง
ครับ
skincare ก่อนไหม
เออส่วนใหญ่จะทาพวกมอยเจอไรเซอร์อะไรพวกเนี้ยเซรั่มอะไรพวกเนี้ยแหละครับอืม
หลักๆคือมีแค่นี้เลยสำหรับเจมีไนน์
ก็ส่วนใหญ่จะแค่นี้เพราะว่า
เออ
ง่วงนอน
<laughs>
<laughs> ครับ
อ่ะล่าสุดไปขึ้นคอนเสิร์ตคุณเตกับคุณเตเตนิว
อา ใช่ครับใช่ๆ
ความเป็นพ่อของเตตะวันเป็นไงบ้างคะ
โอ้เป็นพ่อที่เหมือนกับลูกมากครับเหมือนถอดแบบมาเลยก็พูดคุยกันสนุกมากๆแล้วก็ทั้งพี่เตทั้งพี่นิวเลยแบบน่ารักมากๆผม <tsk> พูดกับเขาตลอดว่าเขาเขาน่ารักมากๆอะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นลูกเขาครับ
อืม อืม
ทำไมถึงเป็นพ่อลูกสุดแปลก
เออ
ไม่แปลกนะใครบอกเราแปลก
แปลกตรงไหนบ้าง
เออ
เรามีความสามารถกันทั้งคู่
อ่า
มีความสามารถในการพูดไปเรื่อย
เออ
ใช่ก็ก็รู้รู้สึกว่าพี่เตก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมว่าน่ารักที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยทั้งพี่เตทั้งพี่นิวเลยครับ
อืม อืมจริงๆเราไปสนิทกันตอนไหนที่แบบว่าเอ้ยรู้สึกอ่ะเป็นพ่อลูกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้พี่เตเขาตั้งแต่ผมเข้าเข้า จี เอ็ม เอ็ม มาเลยมั้งพี่เตเขาจะคอยแบบคุยกับเด็กใหม่ทั้งหลายครับซึ่งพี่เตจะเป็นคนที่เข้าเข้าหาง่ายมากๆแล้วก็เป็นคนที่ open กับเด็กมากๆครับ <laughs> ก็รู้สึกดีใจครับที่พี่เตเข้าหาตอนตอนแรกครับไม่งั้นก็น่าจะเกรงอยู่
อืม
ใช่
มันไปปิ๊งปังกันตรงไหนอะไรเงี้ยพอพี่เตเขาบอกว่าโหเรานี่แบบแบบเดียวกันเลยเป๊ะๆมาก
เค อาแต่เคมี
อ๋อเหรอครับ <laughs> ก็ก็ผมก็เป็นตัวเองอย่างนี้เนี่ยครับพี่เตก็เป็นตัวเองก็ ก็พอดีความเป็นตัวเองของพวกเราทั้งสองคนมันเข้ากันได้เท่านั้นเองครับ
เออมันเป็นเค
แต่พี่เตเขาก็เป็นแบบเจ้าสมบัติสำนวนด้วยเนาะ
เคมีมันเข้ากัน เออ ใช่ วิธีการพูด เคมี หรือว่าอะไรมันเข้ากันเยอะมากสำหรับเตตะวันเออ
จริงเหรอ
กับเจมีไนน์
ก็ <laughs> ภูมิใจครับที่เป็นลูกพี่เตครับ
เออเราจะมีโอกาสได้เห็นแบบว่าพี่เตกับเจมแบบเล่นซีรีส์หรืออะไรด้วยกันด้วยหรือเปล่า
<laughs> แต่
เล่นซีรีส์เหรอ ช่วงนี้ไม่น่ามีนะ เพราะเพิ่งประกาศ part สองไป
อยากไหมเราอยาก
อ่าใช่ก็แต่ละคนก็เล่นเล่นคนละเรื่องกัน ใช่ครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโคจรอะไรมาก็เดี๋ยวน่าจะมีข่าวสารที่ทุกคนรู้นี่แหละครับ
เรื่องความสามารถในการร้องเพลงเหมือนบนเวทีเขาพยายาม push เราเหมือนกันนะว่า เฮ้ย เราร้องเพลงได้ ร้องเพลงเก่งเลย แต่เหมือนเราแบบว่า เฮ้ย จะไม่ค่อยมีความมั่นใจเรื่องการร้องเพลง อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันเป็นสคริปต์ครับ
อ๋อ มันเป็นสกริปต์
<laughs> ใช่
แต่เราก็มี skill อยู่แล้วนะเรื่องการร้องเพลงอ่ะ
เออ
อ๋อ ก็ว่าไปแต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็ดีใจครับ
อา
ก็รู้สึกว่า อ่ามีมีแขกรับเชิญมีผมใช่ไหมแล้วมีฟอร์ดด้วยมีพี่มุก
อามีพอร์ตใช่
แล้วก็อีกหลาย ๆ คนเลย รู้สึกว่าทุกคน ร้องร้องเพลงเก่งมาก ๆ อย่างพี่มุกอย่างนี้ก็มาทันมาทันเวลาพอดี ฟอร์ดก็อีกนิดได้หรือเปล่า เข้ามาชิดได้หรือเปล่าเจมีไนน์ก็ใกล้เกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็มีความเป็นนักร้องกันทั้งหมดครับ ก็ดีใจครับที่ได้ทำงานกับคนเก่งๆครับ
ต่อไป part ความเป็น การเป็นนักร้องของเราจะมากขึ้นเรื่อย ๆ ไหม กับ กับ part การแสดงจะยังไง จะ จะ manage กันยังไง เจมีไนน์
ก็ถ้า part การร้องเพลงหรือการเป็นศิลปินก็จะมีมาเรื่อยๆให้ทุกคนติดตามมันอยู่แล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเพลงใหม่อยู่ครับ แล้วก็เอ่อจะมีปล่อยมาทุกทุกช่วงของปีครับ รับรองว่าปีนี้ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าห้าเพลงอย่างแน่นอนอะ
ซิงเกิล อย่างน้อย ห้า ซิงเกิลจะรวมเป็นอัลบั้มได้แล้วนะ สำหรับเพลงเจมีไนน์
ไม่รู้สินะใช่แล้วก็
<chuckles> งั้นแสดงว่าเราต้องมี plan ทำอัลบั้ม
มี plan ครับมี plan ทำอยู่ แต่ว่าก็ต้องดูเวลาดูความเหมาะเจาะว่าเรามีคิวว่างตรงไหนไหม เพราะว่าช่วงนี้ก็คิวเยอะมากจริง ๆ แล้วก็เรื่องการแสดงก็ไม่ไม่ทิ้งครับ <laughs> เพราะว่าก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เล่นกับพรีมอยู่ครับใช่ใช่ Dark Dice
อืม แล้วเรา เราจะจัดการยังไงให้มันคู่ขนานเดินคู่กันไปได้ระหว่าง part การแสดงกับ part การเป็นนักร้อง
ก็ผมว่าก็ที่ผ่านมาผมก็ทำอยู่นะ <laughs> ก็ควบคู่กันมาตลอด ซึ่งอ่ะอย่างช่วงนี้ก็จะมีพักเบรกจากการถ่ายซีรีส์ไปใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีก็เนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงทำงานช่วงออกงานอย่างมาออกงาน L'Oreal อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ช่วงทำเพลงช่วง ทำนู่นนี่ที่เราไม่สามารถทำได้ตอนถ่ายซีรีส์แต่ว่าช่วงอีก ไม่นานเกินรอ <laughs> ก็จะเป็นช่วงของถ่ายซีรีส์แล้วใช่ครับ
ทุกวันนี้ทำงานเจ็ดวันเลยไหมเจมีไนน์
เจ็ดวันครับ
เป็นไงการทำงานเจ็ดวันหนักเกินไปไหมสำหรับวัยขนาดเธอต้องทำงานเจ็ดวัน
โอ้จะพูดว่าไม่หนักก็คงจะโกหกแต่ก็หนักมากๆครับ แต่ว่าก็ดีใจครับที่มีคนเห็นว่าเราสามารถทำได้ครับ แล้วก็งานเข้ามาเรื่อยๆดีกว่าที่ไม่มีงานครับ
มีมีแบบเหนื่อยแล้วบ่นกับตัวเองบ้างไหมแบบไม่เหนื่อยจังวันนี้
มีครับมีบ่นบ่นเกือบทุกวันเลยครับ
อ่า
ก็เหนื่อยคือคือเหนื่อยความเหนื่อยมันมันเหนื่อยจริง ๆอ่ะแล้วก็ผมว่ามันล้าจากการทำทุกวันด้วยแหละ แต่ว่า ก็ push ตัวเองทุกวันเพื่อให้ทำให้ได้
เรา push ยังไงตัวเอง push ตัวเองยังไงให้มีกำลังใจในการทำงานในวันรุ่งขึ้นในการลุกออกจากที่นอนเพื่อมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เงิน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 
อ๋อ
<laughs> ครับ
โอเค โอเคขอบคุณครับ
อ่ะ
มีอะไร อ้าวมีอะไร เออเก็บเงินสร้างบ้านให้คุณแม่
อะไรนะ เก็บเงินสร้างบ้านให้คุณใช่ครับใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ plan ไปถึงไหนแล้วเจมีไนน์สำหรับ
<chuckles>
plan โปรเจกต์นี้ของเจมีไนน์
ตอนนี้เหรอ
ได้เสาเข็มยัง
ตอนนี้เอ่อแม่เริ่มหาเรียกว่าอะไรนะคนดูดวงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าหาซินแส
ซินแสซินแสใช่ใช่ใช่
อ่า
เริ่มหาแล้วเพราะว่าแม่นี่เป็นสายมูเหมือนกัน
อ่า
ใช่ก็ต้องดูว่าที่ไหนเหมาะเจาะแล้วก็ที่ไหนอะไรยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มหาแล้วครับ
แต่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 ว่าเงินมีอยู่แล้วสำหรับสร้างบ้าน
เงิน เงินก็เก็บได้เรื่อยๆนะครับก็เข้ามาได้เรื่อยๆเลย คืองบงบไม่มีที่สิ้นสุดครับ
อ่า
เงินเราเท่าไหร่ก็เอ่อตามตามนั้นเลยครับ <chuckles>
แสดงว่าคุณแม่ก็หาทำเลสร้างบ้านที่อื่นไม่ใช่บ้านเดิมที่อยู่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็สร้างเพิ่มครับเพราะว่าเอ่อตรงนั้นมันไกลจากที่ทำงานค่อนข้างมากอยากได้ที่ใกล้ๆมากกว่ารถมันติดด้วยไงช่วงเนี้ยใช่
โอเค